ค่ะ ในวันนี้นะคะ ทางท่าเรือแหลมฉบังร่วมกับ ผู้รับเหมาก่อสร้างเป็นบริษัทณัฐรินทร์เนี่ยนะคะ ที่ได้มาร่วมกันแจกอุปกรณ์ที่ป้องกันโควิด ไม่ว่าจะเป็นแมส เป็นแอลกอฮอล์แล้วก็เป็น ทิชชู่เปียกที่มีแอลกอฮอล์ผสมนะคะ เพื่อให้กับทางชุมชนบ้านบางละมุง แล้วก็ชุมชนในโซน โรงโป๊ะนะคะ เพื่อใช้ในครัวเรือนในการป้องกันสถานการณ์โควิด ต้องบอกว่าวันนี้เรามีความตั้งใจในการที่จะ ดูแลภาคประชาชน ดูแลคนที่อยู่ในพื้นที่รอบๆท่าเรือร่วมกันกับทาง ผู้รับเหมาก่อสร้างในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 นะคะต้องบอกว่าวันนี้ ทางชุมชนได้มารับมอบเอง แล้วก็ในส่วนผู้ที่จะมาร่วมงานมอบในวันนี้ก็จะมีในปลัดอาวุโส ที่เป็นผู้แทนของท่านนายอำเภอบางละมุงค่ะสท.ที่เป็นผู้แทนของนายกอบจ.ชลบุรี แล้วก็บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง แล้วก็ผอ.โรงเรียนบ้านบางละมุงนะคะค่ะ ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกันที่จะดูแลภาคประชาชนค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุรศักดิ์ใจเย็น เป็นตัวแทนของกิจการร่วมค้า CNNC เราเป็นผู้ประกอบการสำหรับโครงการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 ส่วนที่ 1 งานขุดลอกทางทะเล นะครับ เราก็ทราบดีนะครับว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของวิกฤตการณ์โควิด เราก็มีความห่วงใย ชาวบ้านและก็ชุมชนในพื้นที่ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ เล็กๆน้อยๆที่ทางเรา ส่งมอบน้ำใจให้ทุกคน สู้ภัยโควิดไปด้วยกันนะครับ แล้วก็สำหรับโครงการท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 ที่เราจะดำเนินการนะครับ เราก็พยายามดำเนินการให้กับชุมชนให้มีส่วนร่วม แล้วก็สนับสนุนให้โครงการ สำเร็จได้ไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ ทุกฝ่ายก็สำเร็จมีความสุขไปด้วยกัน ขอบพระคุณมากนะครับ
一玉たったの100円、持ってけ泥棒。
泰国进口榴莲特棒特香。
เราดีใจที่เป็นประตูเชื่อมสินค้าเกษตรไทยสู่ตลาดโลก และเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนและชีวิตเกษตรกรไทยให้มั่นคงยั่งยืน ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน